สุนารีฟาดจุกๆ ถูกจังๆ รางวัลที่ สาม ห้าใบ หลังทุ่มทุนซื้อไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ใบ ก่อนหน้านี้นักร้องชื่อดังสุนารีราชสีมา ได้โพสต์คลิปวิดีโอ โชว์ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทางออนไลน์ไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ใบ เรียกว่าจัดหนักทุ่มสุดๆ พร้อมทั้งยังบอกอีกว่าไม่ได้ชี้นำให้ซื้อตามนะ แต่ฉันชอบ หนึ่งสี่ กับ สี่หนึ่ง ลองดูนะ รีบไปซื้อ ขอให้รวยๆ ถูกรางวัลที่หนึ่งและล่าสุดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมาเป็นที่เรียบร้อย สุนารีก็ได้โพสต์คลิปวิดีโออีกครั้ง พร้อมกับข้อความว่า ขอบคุณเทวดาฟ้าดิน ที่เมตตาสุนะจ๊ะ รางวัลที่ สาม ทั้งหมด ห้า ใบจ้า เป็นคลิปวิดีโอโชว์ข้อความว่าถูกรางวัลได้เงิน สี่แสน บาท เรียกว่าดวงดีจริงๆ ทั้งนี้รางวัลที่ สาม ได้เงินรางวัลใบละ แปดหมื่น บาท ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาแสดงความยินดีมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ